ไทเบฟสารต่อการดำเนินงาน Partnership School Project ปีที่6โครงการ Partnership School เนี่ยเป็นโครงการที่เราทำงานร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการนะคะทางไทเบฟเองเนี่ยเราก็สนับสนุนโรงเรียนตั้งแต่ปี2561เราให้ทีมงานของไทเบฟเนี่ยที่มีความสนใจที่จะทำเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเข้าลงไปทำโครงการร่วมกับโรงเรียนแล้วก็ดูแลโรงเรียนด้วยตัวเองนะคะสถานศึกษา25แห่ง สร้างประโยชน์ให้ครูกว่า1,000คนนักเรียนอีกกว่า20,000คนและได้ดึงสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาเข้ามาร่วมกันทำแผนพัฒนาโรงเรียนจุดประกายการเรียนรู้พัฒนาทักษะ3ด้านทักษะอาชีพทักษะชีวิตและการเป็นคนดี เราจะมีการศึกษาแหล่งเรียนรู้เพื่อที่จะให้คุณครูนั้นได้นําองค์ความรู้ตรงนี้นะครับไปออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาของเขานะครับแล้วไปปรับใช้ในโรงเรียนของครูครับเพื่อเพิ่มองค์ความรู้สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณค่าสร้างประโยชน์ให้ชุมชน สังคมและประเทศชาติโรงเรียนนี้ได้เปรียบโรงเรียนอื่นคือเป็นโรงเรียนพัฒนาชิพที่มีไทยเบฟเป็นผู้ดูแลเป็นโครงการที่สามารถที่จะต่อยอดได้ซึ่งต้องทํายังไงก็แล้วแต่ให้คงโครงการนี้ไว้เพื่อประโยชน์ของนักเรียนและประโยชน์ของรรโรงเรียนและชุมชนไทยเบฟร่รวมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนบริษัทไทยเบฟเวอร์เรทจำกัดมหาชน